สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำชีสเค้กนะคะ ชีสเค้กแบบไม่ต้องมีตัวแป้งตัวครีมให้ยุ่งยากเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ตัวเดียวจบเลยจ้า วัตถุดิบนะคะก็จะมีควาร์กค่ะ 1,250 กรัมจ้า 3 แพ็คนี้เนาะ แล้วก็ไข่ 3 ฟองค่ะ วานิลา 2 ซอง พุดดิ้งรสวานิลานะคะ 1 ซองค่ะ ผงฟูเราจะใช้ 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำตาล 200 กรัมจ้า แค่นี้เองค่ะ วัตถุดิบไม่กี่อย่างเนาะทำง่ายๆเลยจ้า เราจะปั่นไข่ 3 ฟอง วานิลา 2 ซองค่ะ แล้วก็น้ำตาลไปก่อนนะคะ พอขึ้นฟูแบบนี้แล้วก็ใส่ควาร์กลงไปค่ะ ปั่นต่อเลยค่ะ ผงฟู 1 ช้อนชาค่ะ ร่อนใส่ลงไปเลยจ้า พุดดิ้งนะคะ ยายก็จะร่อนเหมือนกันค่ะ ปั่นต่ออีกนิดนึงค่ะ แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วจ้า เทใส่พิมพ์เลยค่ะ พิมพ์นี้ยายก็ทาเนยแล้วก็โรยด้วยเกล็ดขนมปังแล้วนะคะ เกลี่ยข้างบนให้เรียบนิดนึงค่ะ กระทุ้งกระทุ้งค่ะ แค่นี้ก็เรียบดีแล้วค่ะ ต่อไปก็เอาเข้าอบค่ะ ไฟบนล่าง 180 องศา 1 ชั่วโมงค่ะ หรือแล้วแต่เตาเลยเนาะ จนกว่าจะสุกค่ะ 1 ชั่วโมงผ่านไปเค้กเราก็สุกแล้วค่ะ เราจะทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ จนกว่าจะเย็นสนิทเลยจ้า แล้วค่อยมาแกะออกจากพิมพ์นะคะ เค้กของเราก็เย็นสนิทแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาดูข้างในกันค่ะ ข้างในก็จะฉ่ำๆ นุ่มๆ แบบนี้เลยค่ะ มามาค่ะเพื่อนๆ แซ่บๆ ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ